สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ประชุมคณะกรรมการศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับยี่สิบแปด ซอยมีสุข ถนนคันคลอง อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางทิพวรรณสุทัศน์ ประธานศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่น ศิลปินพื้นบ้านเทศบาลนครหัวหิน เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมรำหน้าบ้านพ่อ นาฏลีลาเดิมพันที่ยิ่งใหญ่น้อมดวงใจถวายพ่อ ครั้งที่ เก้า โดยมีนางประเสริฐศรีจอกระจายประธานชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรี นางจริยาศักดิ์ชูพิทักษ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรี นางกุลนิพัฒน์กุลนิรันชัย ประธานชมรมนาฏศิลป์คนดีศรีชะอำ นางพุทธชาติบริบูรณ์ทรัพย์ นายจารึกสุจริตจันทร์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านร่วมการประชุม ด้วยอำเภอหัวหินเทศบาลนครหัวหิน ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านเทศบาลนครหัวหิน จัดทำโครงการรำหน้าบ้านพ่อครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยความจงรักภักดีในวันนวมินทรมหาราช วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณทุ่มเทเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นเวลาอันยาวนาน คำสอนของพระองค์ที่ทรงให้ไว้เพื่อให้คนไทยดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง พึ่งพาตัวเองได้ พวกเราคนไทยต่างมุ่งมั่นที่จะสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานและความดีงามตลอดไป นางทิพวรรณสุทัศน์ประธานศูนย์กล่าวว่านางรำจิตอาสาศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่น ศิลปินพื้นบ้านเทศบาลนครหัวหิน รวมตัวกันรำหน้าบ้านพ่อต่อเนื่องเป็นปีที่ เก้า แห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยตนได้ปลูกฝังวิสัยทัศน์ให้กับนางรำจิตอาสาทุกท่าน ว่าเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และสังคมโดยใช้วัฒนธรรมนาฏศิลป์ไทยขับเคลื่อนการทำงาน นางรำจิตอาสาศูนย์การเรียนรู้ที่มีหัวใจดวงเดียวกันในการรวมตัว รำหน้าบ้านพ่อ ที่ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นนาฏลีลาเดิมพันที่ยิ่งใหญ่น้อมดวงใจถวายพ่อ ที่มีการผสมผสานกันอย่างลงตัวและอ่อนช้อยงดงาม ภายในขบวนนางรำจะมีทั้งท่ารำเทียนและนาฏลีลาในบทเพลงเดียวกัน โดยตนได้ออกแบบท่ารำอย่างอ่อนช้อยสวยงาม จึงขอเชิญชวนนางรำจิตอาสาในเขตอำเภอหัวหินและใกล้เคียงทั้งเก่าและใหม่ ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม รำหน้าบ้านพ่อ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในวันนวมินทร์ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบปีที่ เก้า แห่งการสวรรคต โดยเปิดลงทะเบียนรำและรับเสื้อศูนย์นาฏศิลป์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ ค่ายนเรศวรหน้าวัง พิงค์แพนเตอร์รวมศิลปินถ่ายทอดเสียงเพลงแห่งมิตรภาพอบอวลทั่วหัวหินค่ะ บลูพอร์ตหัวหินร่วมกับกลุ่มบริษัทพาว บริษัททิพยประกันชีวิต จำกัดมหาชน และธนาคารออมสิน จัดคอนเสิร์ตสุดพิเศษ Pink Panther and Friends ณ หัวหินคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้นหนึ่ง บลูพอร์ตหัวหิน โดยงานนี้ถือเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งของวงดนตรีระดับตำนาน Pink Panther ที่กลับมาขึ้นเวทีแบบเต็มวง สร้างค่ำคืนแห่งความทรงจำให้กับแฟนเพลงอย่างเต็มอิ่ม ได้รับเกียรติจากพณท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี นายณัฐีพานิชชีวะ รองประธานกรรมการบริษัททิพยประกันชีวิต จำกัดมหาชน นายฉลองชัย อนุกูลเวช ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินสายงานกิจการสาขาสอง ขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับนายวิชัย ปุญญยัน หัวหน้าวงและผู้ก่อตั้งวงพิงค์แพนเตอร์ ก่อนเปิดการแสดงมีนางสาววจีกลมเกลี้ยงกรรมการบริหารบริษัทหัวหินแอสเซทจำกัด และนายโชคชัยวงศ์จักรพัฒน์กรรมการผู้จัดการบลูพอร์ตหัวหิน และแขกผู้มีเกียรติหลายภาคส่วนรวมทั้งแฟนเพลงชาวหัวหินและแฟนคลับจำนวนมากเข้าร่วมชมการแสดงตลอด สาม ชั่วโมงเต็ม บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นสนุกสนานและเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดถึง ทุกคนร่วมกันร้องเพลงฮิตในตำนานอย่างรักฉันนั้นเพื่อเธอ รวมถึงบทเพลงคลาสสิกอีกมากมายที่ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของแฟนเพลงหลากหลายเจเนอเรชั่น โดยการแสดงของวง Pink Panther ถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้งและทรงพลังเหมือนได้พาผู้ชมย้อนเวลากลับไปสู่ยุคทองของวงการเพลงอีกครั้งภายในงานยังมีนิทรรศการพิเศษที่ถ่ายทอดเรื่องราวบนเส้นทางดนตรีของวง Pink Panther ผ่านภาพถ่ายและเรื่องเล่าแห่งความทรงจำ รวมถึงกิจกรรมจากบูธผู้สนับสนุนหลักที่มาร่วมสร้างสีสันตลอดทั้งงาน คอนเสิร์ตในครั้งนี้ยังพิเศษยิ่งขึ้นด้วยการรวมตัวของศิลปินรับเชิญชื่อดังที่เคยร่วมเส้นทางดนตรีเช่นเดียวกัน อาทิสุชาติชวางกูล เท่อุเทนพรหมินทร์ ศรัณญาส่งเสริมสวัสดิ์ วิยดาโกมารกุล ณ นคร และชมพูฟรุตตี้ ซึ่งต่างนำบทเพลงฮิตที่หลายคนคุ้นเคยมาชวนให้แฟนๆร่วมร้องตามอย่างสนุกสนาน สร้างความประทับใจและรอยยิ้มจากแฟนเพลงที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของค่ำคืนแสนพิเศษครั้งนี้เป็นอย่างมาก
Final Key.
พี่น้องชาวใต้ในหัวหินร่วมทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบวัดไกลกังวลค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระอธิการวัชรขันติธโร เจ้าอาวาสวัดไกลกังวล จัดประเพณีทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ณภาพรนาคทิม รองอธิการบดีวิทยาเขตวังไกลกังวล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมด้วยนางอุไรวรรณคงเพลงรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นางยุวนิชสอนศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม พร้อมเจ้าหน้าที่พี่น้องชาวใต้ในอำเภอหัวหินร่วมพิธี และต่างนำอาหารคาวหวานและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือขนมห้าอย่าง ซึ่งขนมแต่ละอย่างล้วนมีความหมายที่แตกต่างกันได้แก่ ขนมพองเป็นสัญลักษณ์แทนแพสำหรับผู้ล่วงลับใช้ล่องข้ามห้วงมหรรณพ ขนมปลาแทนเครื่องนุ่งห่ม ขนมกงหรือขนมไข่ปลาแทนเครื่องประดับ ขนมดีซามแทนเงินเบี้ยสำหรับใช้สอย ขนมบ้าแทนสะบ้าใช้เล่น แต่ในกรณีที่มีขนมหกอย่าง จะเพิ่มขนมลาลอยมันซึ่งใช้แทนฟูกหมอนมาทำบุญเลี้ยงพระในวันนี้ จากนั้นจะทำพิธีชิงเปรตและแข่งปีนเสาน้ำมันชิงเงินรางวัล ถือเป็นพิธีตามประเพณีที่ทำสืบต่อกันมา สำหรับประเพณีวันศาสตร์ไทยหรือวันศาสตร์เดือนสิบเป็นประเพณีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งการทำบุญในเดือนสิบก็จะแบ่งเป็นสองช่วงคือ วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเป็นวันบุญแรกหรือวันรับตายาย ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบเป็นบุญหลังหรือวันส่งตายาย ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามความเชื่อทางพุทธศาสนาถือว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย และญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเฉพาะผู้ที่ต้องตกนรกหรือเรียกว่าเปรตนั้นจะได้รับอนุญาตให้มาพบกับญาติของตนในเมืองมนุษย์ ได้ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ และกลับไปสู่นรกดังเดิมในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ดังนั้นจึงมีการทำบุญในสองช่วง ขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะนิยมทำบุญกันในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ หรือวันส่งตายาย เพราะมีความสำคัญมากกว่า แต่ก็จะมีบางครอบครัวก็จะทำบุญทั้งรับและส่ง ถือเป็นประเพณีชาวใต้ในอำเภอหัวหิน จัดทานสืบเนื่องที่วังไกลกังวลมาอย่างต่อเนื่อง เบบี้สุพรรณีคว้ามงมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ได้เพียงวันเดียวถูกกองประกวดปลดฟ้าผ่าพ้นตำแหน่งทันทีค่ะ
ยะนิ่มน้อย
ค่ำคืนแห่งความงามและการเฉลิมฉลองกลับมาอีกครั้ง เมื่อสองเวทีมิสแกรนด์ระดับจังหวัดจัดการประกวดอย่างยิ่งใหญ่ และได้รับความสนใจจากแฟนๆความงามทั่วประเทศ โดยเบบี้สุพรรณีน้อยโนนทอง สาวงามผู้เปี่ยมด้วยความสง่าและความมั่นใจ สามารถคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบหก ไปครอง ขณะที่อีกด้านหนึ่งเกรซ ศศิยาพัฒน์ จีรพัฒน์กุลชัย ก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวัง คว้ามงกุฎมิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบหก ได้สำเร็จ บรรยากาศการประกวดทั้งสองจังหวัดเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงเชียร์ล้นหลาม ผู้เข้าประกวดต่างอวดความสามารถผ่านรอบสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นรอบชุดว่ายน้ำ รอบชุดราตรี และรอบตอบคำถามสุดท้าย โดยคณะกรรมการให้คะแนนจากความมั่นใจ บุคลิกภาพ และทักษะการสื่อสารอย่างเข้มข้น เบบี้สุพรรณีโดดเด่นด้วยการแสดงออกที่สง่างามและความมั่นใจบนเวที ส่วนเกรซ ศศิยาพัฒน์ชนะใจทั้งคณะกรรมการและผู้ชม ด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวและพลังบวกที่ถ่ายทอดได้อย่างชัดเจน การประกวดจัดขึ้นอย่างหรูหราค่ำคืนวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา ที่โรงแรมเดอะเกษตรหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากร่วมเป็นสักขีพยาน อาทินายปรีดาสุขใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาววรการถาวรรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกกัมปนาทนาวิชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน นายมนตรีมานิชพงศ์ปลัดอาวุโสอำเภอหัวหิน นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษมนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นางวาสนาศรีกาญจนาที่ปรึกษาสมาคม พร้อมครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์มาร่วมให้กำลังใจและแสดงโชว์สุดพิเศษ โดยทั้งสองสาวจะก้าวขึ้นเป็นตัวแทนของจังหวัด เพื่อเข้าชิงชัยบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบหก ต่อไป และล่าสุดเบบี้สุพรรณีน้อยนวลทอง มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบหก หลังรับตำแหน่งได้เพียงวันเดียวก็ถูกกองประกวดมิสแกรนด์ประจวบ สองพันยี่สิบหก ประกาศปลดเบเบ้สุพรรณีน้อยนวลทอง พ้นตำแหน่งทันที หลังพบว่ามีพฤติกรรมไม่สอดคล้องกับหลักปฏิบัติของการประกวด เจ้าหน้าที่เดินเท้าขึ้นเขาหามร่างผู้เสียชีวิตชาวต่างชาติลงมาค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งพบศพคนผูกคอตายภายในป่าบนยอดเขาหลังวัดโพธิ์สุวรรณ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงประสานพันตำรวจตรีอภิชาติโพธิอะ สารวัตรสืบสวน นำกำลังชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ พร้อมด้วยกู้ภัยสว่างสรรเพชรเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุเป็นภายในป่าบริเวณยอดเขาหลังวัดโพธิ์สุวรรณ เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้ากว่า หนึ่ง กิโลเมตรขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พอไปถึงที่เกิดเหตุพบศพเป็นชายหนึ่งรายในสภาพสวมชุดสูทสีดำใช้เชือกปีนเขาสีน้ำเงินผูกคอตัวเองกับต้นไม้เสียชีวิตในท่ายืน สภาพศพคาดว่าเสียชีวิตมานานนับเดือนแล้ว ตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด พบกระเป๋าเป้วางอยู่หนึ่งใบพร้อมรูปวาดที่คาดว่าเป็นของรูปชาวต่างชาติที่เสียชีวิตขณะในวัยเด็กวางอยู่ใกล้กันจำนวนหนึ่งใบ เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายเจมส์เมอร์เซอร์สจีเวนอายุ หกสิบ ปี ชาวสหรัฐอเมริกาที่แจ้งหายตัวออกไปจากโรงแรมชูกลม และไม่มีใครพบเห็นเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยพันตำรวจตรีอภิชาติโพธิอะสารวัตรสืบสวนและชุดสืบสวนกู้ภัย ได้นำร่างผู้เสียชีวิตห่อใส่ผ้าขาว ก่อนช่วยกันหาไม้ในป่าตัดมาใช้มัดกับร่างผู้เสียชีวิต ก่อนช่วยกันแบกหามร่างลงมาจากเขาอย่างทุลักทุเล เนื่องจากบนเขาเป็นเนินเขาที่ลาดชัน โดยใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมงจึงนำร่างผู้เสียชีวิตลงมาจากยอดเขาได้ จากการสอบถามนายสงบเพื่อนพิมายอายุ สี่สิบเก้า ปี ชาวบ้านที่ขึ้นไปหาหน่อไม้ ก่อนไปพบศพเล่าว่าตนได้ขึ้นเขาไปหาหน่อไม้ไปทำกับข้าว พอไปถึงบริเวณใกล้ยอดจึงคิดว่าจะขึ้นไปให้ถึงยอดเขาเพื่อไปดูจุดชมวิว จึงเดินขึ้นไปอีกหน่อยก็ไปเจอศพสวมใส่สูทสีดำผูกคอตายจึงตกใจมาก โดยสภาพหน้าตามองไม่ออกว่าเป็นใคร จึงไม่กล้าเดินเข้าไปดูใกล้ๆเพราะกลัวมาคนเดียว จึงรีบลงมาจากเขาแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อญาติผู้เสียชีวิตได้แล้ว และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ